วัสดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา อันนี้ก็เป็นปู เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าพื้นบ้านแถวบ้านผมอ่ะเขาเรียกปูแมะนะครับ หรือปูแปะนะครับ แต่แถวกรุงเทพเขาน่าจะเรียกปูแป้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกรรมวิธีเนาะเราจะมาทำกรรมวิธีอันนี้ก็เป็น ดองน้ำปลาเนาะเป็นปูดองน้ำปลาก็มีลูกค้าสั่งไปบ้างนะ ก็เป็นปู อันนี้ยังไม่ได้ดองน้ำปลานะครับ ก็ยังถือว่านี่ยังเป็นอยู่ ครับ แล้วก็ต้องดองน้ำปลาแบบไม่ต้องเค็มมากนะก็ใส่
มันจะหนีบไหม
กำ ถามว่าจะหนีไหม ก็ต้องจับระวังหน่อยเนอะอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเนี่ย ดูนี่ อันนี้ดองน้ำปลาแล้วนะครับ
ตัวสวยมากเลย
มันก็จะมีเนี่ยอันนี้ตัวเมียนะครับ ปูนี่ดูง่ายๆอันนี้ตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นแบบนี้จะปิ้งนี่
อ๋อนึกว่าตัวผู้มีหนวด
นะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นี่ตัวผู้มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ปุ๊บ มาถึงกรรมวิธีนี่ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ไปไม่ต้องเยอะเนี่ยเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วใส่ให้ท่วมปูหน่อยสักประมาณ ไม่ต้องเค็มมากนะครับ ถ้าชอบเค็มมากก็แช่นานหน่อย ถ้าไม่ชอบเค็มมากก็ สักพักหนึ่ง สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ถ้าคนไม่ชอบเค็มเนอะแต่ถ้าเกิดคนกินเค็มก็ แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะ
แต่อร่อยมาก
อร่อยมากนะ แล้วแต่ชอบ น้องกองถุงหนึ่งโอเคครับ